ชาวบ้านได้บ้างแล้วนะครับ อันในขาไปเนี่ย ผมจะถ่ายฝั่งคนขับเดี๋ยวขากลับเนี่ยผมจะถ่ายฝั่งหนึ่งให้ดู นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย แม่เขาทำเป็นถนนนะ ไม่ใช่แม่ทำนะ คือมันเป็นถนนคอนกรีตที่แม่เนี่ยได้บริจาคที่ นะ แม่แล้วก็ญาติญาติฝั่งนี้ อันนี้ผมดูให้ดูฝั่งขวาก่อน ขาไปนี่ฝั่งขวา เนี่ยครับ รวมทั้งหมดเนี่ยมันก็คือ60ไร่นะฮะ60ไร่ ก็แบ่งขายไปบ้างแล้วนะครับ ก็มาซื้อกันไปบ้างนะ ซื้อกันไปบ้างบางทีเขาซื้อ2 ไร่3 ไร่เนี่ยคนเขาซื้อไปเนี่ยเขาก็มาทำ ธุรกิจของเขานะมาทำกิจการมาขยายกิจการ แอนของแอนอยู่โน่นนี่ครับนี่คือสนาม ฟุตบอล เป็นสนามฟุตซอลนะ เป็นสนามฟุตซอลที่ เปิดให้บริการมาเช่าสนามมาเล่นมาซ้อมมาอะไรกันเป็นสนามซ้อม หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับเนี่ยเขาก็มาลงทุน ทำกิจการนะครับ เนี่ยเขามาซื้อที่อันนั้นคลองหกนี่คลองเจ็ดนะครับคลองเจ็ด นะ มันออกได้สองทาง เดี๋ยวผมจอดรถก่อน เดี๋ยวจอดเห็นไหมมันเจริญไหมเนี่ยคลองเป็นคลองนั่นหมดแล้วมันเป็นถนนคอนกรีตหมดแล้วครับตรงนี้ คอนกรีตหมดแล้ว ส่วนตรงนี้เลยนะ เดี๋ยว ก็สลับกลับไปกลับมานะครับ ทีนี้ นะ ตรงนี้เป็นคลองแอนนะครับสุดคลองแอน นะ คลองก็มีถนนสองฝั่งก็มีเนี่ยครับ อันนี้ให้ดูก่อนนะผมสลับกลับไปกลับมาว่า ตอนนี้ผม มาอยู่ตรง คลองแอนก็คือ ตั้งแต่ปากซอยนะครับปากซอยทางด้านโน้น นะ ตรงนั้นคือคลองหก ตัวนี้คลองแอนแต่ยังไม่ถึงคลองเจ็ดนะ ถัดไปก็จะเป็นคลองเจ็ดนะครับถัดไปคลองเจ็ด ขึ้นไปทางโน้นคลองหกคลองห้านะครับ เนี่ย ถามว่ามันเจริญหรือยัง นะตรงเนี้ย นะครับมันเป็นคอนกรีตหมดแล้วครับมันเป็นคอนกรีตหมดแล้วนะ เป็นคอนกรีตหมดแล้ว ถ่ายเห็นผมบ้างนะครับ ดูแต่ที่มันก็อย่างว่าแหละให้เห็นผมบ้างนะครับ เนี่ย เป็นคอนกรีตหมดแล้วนะครับเนี่ยยาวไปเลยนะครับ นั้นพูดนะครับว่า มาเนี่ยมันก็ออกได้ทั้งสองทางนะฮะ ออกได้ทั้งสองทางนะครับ แล้วแต่คุณจะไปธุระทางไหน